พรรคเตรียมตั้งรับยังไงไหมคะพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าออกหัวหรือก้อยอะค่ะ
พรุ่งนี้ก็ ผู้บริหารพรรคหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคก็คงมีมาตรการในการ เตรียมตัวอยู่แล้วซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้เข้าพรรคเลยแต่รู้ว่าเขามีการเตรียมการอยู่แล้ว เราไม่ได้กังวลอะไร นะฮะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถึงขั้นถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ย
ก็ คนก็ จินตนาการกันไปหลายอย่าง เป็นธรรมดา แต่เราก็มั่นใจว่าไม่มีอะไร ในความบริสุทธิ์ใจเพราะเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะฮะ ก็ไม่จินตนาการอะไรไปไกล
ตอนนี้โพลออกมาท่านนายกตกไปอันดับ5เลยตรงนี้ เราจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
คืออย่างนี้ ในข้อเท็จจริงโพลเนี่ยไม่ได้ทำเมื่อวาน ทำกันมานู่นน่ะตั้งแต่รอบแรกๆที่มีปัญหา ตอนหลังนี่ก็มีคนเริ่มเข้าใจมากขึ้น มีคนรู้ว่าทำมาเพราะอะไรไปเพราะอะไรก็เข้าใจที่ในการนายกไปพูดอย่างนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอะไร คือหลักการใหญ่ๆเลยคือนายกเป็นห่วงคนไทยที่อยู่ ในกัมพูชาทั้งหมด วันนั้นถ้าตามที่ ฮุนเซนเนี่ย ทำเนี่ยก็คือปิดด่านทั้งหมดคนไทยเป็นหมื่นคนก็จะกลับมาไม่ได้ถ้าเกิดมีอะไรปะทะมันจะเสียหายไหม ใครจะคุ้มครองพี่น้องเราที่อยู่ต่างประเทศในขณะนั้นให้กลับแผ่นดินไทยด้วย สวัสดิภาพและปลอดภัยการเจรจาทางการทูตการเจรจาการพูดให้ขยายเวลาในการปิดด่านหรือในการตัดด่านทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดทั้งหมดเป็นเรื่องของทหารไม่ว่าประกาศกฎอัยการศึกก็เป็นเรื่องของทหาร ไม่ใช่หน้าที่นายกเลยการเจรจาแบบนั้นไม่ใช่นายกจะต้องไปยกแผ่นดินให้ใครเหมือนกับคนสร้างวาทกรรมบางคนทหารเขาจะยอมเหรอครับ ไม่ใช่อำนาจนายกนะ ชายแดนทั้งหมดเป็นกฎอัยการศึกต้องแม่ทัพเป็นคนประกาศเพราะนั้นก็การเจรจาดึงเวลาเพื่อให้คนไทยกลับบ้านปลอดภัย แต่นี่ยังกลับมาขนาดนี้ก็ยังไม่หมดก็ยังมีถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น ตบราค่าฟันกันจริงๆถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นซึ่งเราไม่อยากให้มี ถ้าใครจะรับผิดชอบพี่น้องเราที่อยู่ที่นั่นเพราะการเจรจานายกเนี่ยด้วยความปรารถนาดีเพื่อจะให้ ถึงเวลาและให้พี่น้องเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยไว้ก่อนในอนาคตในการจะว่ากันไปเนี่ยก็ว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องทำอยู่